ครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือบริเวณปากทางอุโมงค์รถไฟทางคู่ ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟที่จะไปเชื่อมต่อกับ พื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กอีกฝั่งหนึ่งก็คือทางด้านบ้านหินลับนะครับ ปัจจุบันแนวคิดเปลี่ยนไปยิ่งลดเวลาการเดินทางได้มากขึ้นเท่าไหร่ทางตัดตรงเท่าไหร่ย่อมเป็นกำไรที่ได้มา อุโมงค์จึงเป็นสิ่งที่ถูกนำมาใช้สำหรับทางคู่ที่ผ่านช่วงภูเขาซึ่งโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจีระก็นำวิธีนี้มาใช้เช่นกัน และเป็นอุโมงค์ที่มีขนาดยาวโค่นแชมป์ที่ยืนหนึ่งมานับร้อยปีอย่างอุโมงค์ขุนตาล อุโมงค์อยู่ระหว่างสถานีมาบกระเบากับมวกเหล็กใหม่ลอดใต้เทือกเขาดงพญาเย็นช่วงทับกวางและโรงปูนรวมถึงแนวทางรถไฟเดิมบางส่วน ลักษณะของอุโมงค์นั้นคือแนวเส้นทางใหม่ฉีกออกมาจากแนวเดิมเพื่อลดระยะทางบนภูเขาที่ต้องสูญเสียไปไม่น้อยกว่าสามสิบนาที มันถูกตัดลัดไปด้วยการเจาะภูเขาแบบอุโมงค์คู่หนึ่งอุโมงค์ต่อหนึ่งทางรถไฟ อุโมงค์ด้านซ้ายสำหรับทางรถไฟขาออกและอุโมงค์ด้านขวาสำหรับทางรถไฟขาเข้า มีทางอพยพที่เชื่อมอุโมงค์ทั้งสองที่ตีขนานกันไปพร้อมระบบระบายอากาศสำหรับกรณีฉุกเฉินอีกด้วย การเป็นอุโมงค์เดี่ยวขนานกันมีข้อดีคือลดแรงลมที่จะปะทะกันระหว่างรถไฟสวนกันทำให้ไม่ต้องลดความเร็วเมื่อเข้าอุโมงค์หรือหากเกิดอุบัติเหตุมันจะไม่ขวางอีกทางวิ่งและสร้างความเสียหายให้กับอีกทาง การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระว่าล่าสุดการรถไฟประสบความสำเร็จในการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟทางคู่สายยาวที่สุดในประเทศไทยบริเวณบ้านหินลับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี โดยมีความยาวภายในอุโมงค์ทั้งสิ้น ห้าจุดสอง กิโลเมตรและคาดว่าจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ตามสัญญาคือภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจีระถือเป็นรถไฟทางคู่สายสำคัญและเป็นหนึ่งในห้าเส้นทางรถไฟที่อยู่ในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทยพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยลดระยะเวลาการเดินทางและขนส่งในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือดึงดูดให้ประชาชนหันมาใช้รถไฟเพื่อการเดินทางและขนส่งสินค้ามากขึ้น เส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาไปถึงชุมทางถนนจีระ เป็นหนึ่งในห้าโครงการ ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศไทย เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขนส่งสิ่งของแล้วก็ขนส่งผู้โดยสารไปยังสายตะวันออกเฉียงเหนือได้เป็นอย่างดี นิพนธ์จันดีถ่ายภาพวรบเขียวพึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีรายงาน